สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
ANA Sugar Lover นะคะ วันนี้เราก็มาแกะกล่องสุ่มกันอยู่แล้ว แต่รอบนี้พิเศษมากๆเลยก็คือเป็นกล่องสุ่มที่แบบว่ากำลังฮิตมากตอนนี้นะคะนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
Cry Baby Powerpuff Girl นั่นเอง
กล่องมันสวยมากเงาสวยมากนะคะทุกคน
มันกล่องมันเงาๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบกว่าจะหามาได้ก็ยากอยู่พอสมควร
อันนี้สวย
โอเค งั้นเราไม่ฉุบกันดีกว่าค่ะจะได้แกะก่อน
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบแกะก่อน
yes แกะก่อนอีกแล้วอ่ะ
เอามาจ้ะ
เฮ้ยอยากได้ตัวอะไรอ่ะ
อยากได้ตัว secret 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 secret
อยากได้ตัว
อ่ะถ้าไม่ใช่ secret เอาตัวไหน
เห็นเลย
ถ้าไม่ใช่ secret เอาตัวไหน
ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่สีเข็ดเอาอยากได้ตัวนี้ค่ะสีชมพูตัวนี้เลยอยากได้มาก
Blossom ถ้าเกิดนะไม่ใช่ secret อยากได้ Bubble ตัวหน้ากล่อง
มันมองไม่เห็นเลยหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยมีการ์ดไหมทุกคน
เดี๋ยวเพิ่งดูการ์ด
เอาแต่อันนี้ออกมาก่อนนะเอาการ์ดนี้กลับก่อนมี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 เอา
พี่นาเห็นแล้ว
ที่ไหนอย่าบอก
มันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ ทุกคนดูการนะ มันจะอะไรขนาดนั้น
นาวาการ์ดเลยความความ
จำจำก่อนหน้านั้นได้ไหม
อะไรอ่ะ
อะไรต้องถูกใจอะบอกเลยสามสองหนึ่ง เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะอยากได้
อยากได้
ว่าสีชมพู
อยากได้ อยากได้ตัวสีชมพูแบบไหนก็ได้แล้วก็ได้
เอาโชว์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 กล้องหน่อย
ทุกคนมันเป็นตัวแบบนี้นะน้ำตาน้องน่ารักมากน้ำตามันเป็นแบบขุ่นๆเงาเงา
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเหมือนน้องต่อผม
ด้านหลังก็จะมีโบอ่ะ
เหมือนต่อผม
เฮ้ย
มันมี prop ด้วย
ในนี้มีอะไรอีกไหม
prop เยอะอยู่นะ
พับมีสองอันนะคะ นี่ทุกคนเป็นอันนี้ เราก็
หัวใจไหนเดี๋ยวเราประกอบ
เอา อันนี้มาใส่ตรงนี้
prop นี่ต้องด้านนี้
ทุกคน ใช่
อืม
แล้วเราก็วางน้องตุ๋ยไว้ตรง
อืม ต้องวางข้างๆนี
ข้างๆทุกคนนี้น้องก็จะเป็นประมาณนี้ยังไม่ได้ดูกันอุ้ยทุกคน
่ น่ารักมาก so cute
การด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะเงาเงา
โอเค เราไม่รอช้ามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า
นะ
เชือกเราจะโชคดีหรือเปล่า
นานเดี๋ยวหนูขอหยิบการ์ดให้เขาดูกันก่อน
อย่าอย่า spoil นะ แกะยังไงเนี่ย
ไม่ spoil
อุ้ยแกะยากแบบนี้หรือว่า ขอคารัมก่อนได้ไหมอะ
น่าเดี๋ยวพี่นาหลับตาสิจะดูการ์ด
ไม่รู้เลยนะ
นาหลับตาหนูจะเอาการ์ดให้เขาดู
งั้นก็ฉีกกันแล้วกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่นายอย่าเพิ่ง
เสร็จยัง อ่าตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย secret หรือเปล่า ไม่รู้เลยไหนหัวไหนหาง อย่าบอกนะว่าตัวเขียวอ่ะ อ่ะ เสร็จยังสามสองหนึ่ง
ได้คนที่อยากได้กันทั้งสองคนเลยอ่ะ
เราได้ Bubble จริงด้วย
ทุกคนเลยได้คนที่อยากได้ การ์ดอยู่ในนี้หนูดูแล้วแล้วหนูก็ยัดกลับเข้าไป
ไม่ได้ secret ไม่เป็นไรเราได้ตัวที่อยากได้ของตัวไม่มี prop
มีพ็อปไหม หน้าของพี่นามีพ็อปไหม
เป็น Bubble ที่กำลังนอนหลับแล้วก็ร้องไห้
น้องเอ็งเฮงมาก
นี่ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้คลิปหน้าเราจะมารีวิวกล่องสุ่มเปิดกล่องสุ่มอะไรอีกก็รอติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะถ้าชอบวันนี้ก็ขอบ๊ายบาย
บ๊ายบาย